สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ พามาชมรถไถรุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ตัวนี้ก็โฉมปัจจุบันนะครับ ห้าสิบ แรง พื้นฐานเดิมๆนะครับ รถสภาพเดิมทั้งหมดนะครับ สีเดิมนะครับ สติกเกอร์ต่างๆ ครบถ้วนนะครับ เบาะก็เป็นเบาะเดิม ซุ้มล้อซ้ายขวาเดิมๆนะครับ รถปี หกสาม นะครับ พฤศจิกหกสาม ใช้งาน หกร้อยห้าสิบ ชั่วโมงนะครับ สีตัวเดิมนะครับ อ่า ขาไม้ดันเดิมนะครับ มาร์กโรงงานก็ยังอยู่นะครับ หัวน็อตต่างๆเดิมนะครับ ซีลล้อหน้ายังไม่เคยเปลี่ยน คานด้านล่างก็สีเดิมๆนะครับ ยางหน้ายางหลังเดิมนะครับ ยางติดรถมาตั้งแต่ออกรถใหม่ ด้านท้ายเดิมนะครับ สีเดิม มาร์กโรงงานยังอยู่นะครับ พวกซีลล้อหลังอะไรพวกนี้ก็ยังไม่เคยเปิดนะครับ อ่า ก็ยังมีรอยมาร์กอยู่นะครับรถใช้งานน้อยนะครับ สภาพยังใหม่อยู่ สภาพดี คนนี้ก็เดิมๆทั้งหมดนะครับ อ่า พวกหัวน็อตต่างๆ สวยนะครับ แป๊บไฮดรอลิกเดิมๆนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ เครื่องไม่เคยทำมาร์กโรงงานยังอยู่นะครับ ซีลล้อด้านนี้ก็ยังไม่เคยเปิดเหมือนกัน อ่า เครื่องยนต์ติดง่ายนะครับ เครื่องปกติ ระบบเกียร์ shuttle แปดเกียร์เดินหน้า แปดเกียร์ถอยหลัง ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ ท้ายปกติ น้ำหนักพวงมาลัยเวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปกตินะครับ ไม่หนัก น้ำหนักเวลาเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกปกติครับ รถสภาพดีเป็นโฉมปัจจุบันนะครับ เป็นตัว เอส พี นะครับคันนี้คันนี้มีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ มีใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวนช้างนะครับ ราคาเปิดไปที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ รถปี ปลายปี หกสาม นะครับ ใช้งาน หกร้อยห้าสิบ ชั่วโมงนะครับ สามร้อย กิโลเมตรแรกส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ถ้าเกิดระยะทางนอกเหนือจาก สามร้อย กิโลก็บวกเข้าไปนะครับ ก็อาจจะเพิ่มไม่มากนะครับ รายละเอียดคุยกันอีกทีนึงนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนกรองทั้งหมดนะฮะ ให้ใหม่นะครับ น้ำมันไฮดรอลิกไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แต่ก็เติมให้เช็คระดับให้นะครับ สนใจเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ นะครับ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง ถ้าเกิดลูกค้าอยู่ไกลนะครับ ไม่สะดวกมาดูก็แอดไลน์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายวิดีโอคอลให้นะครับ ขอบคุณมากครับ